สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเสี่ยมืดครับ ก็ไถนาครับ วันนี้ก็ไถนาตัวเองเหมือนเดิมครับ ไถรอบที่สองครับ เพื่อไว้ดำนาครับ ผ่านเจ็ดไปยี่สิบหกครับเสี่ยมืดวันนี้ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับเลยได้สูบน้ำครับวันนี้ ก็ จ้างคนมาดำนาครับวันนี้ ก็รีบไถครับ ของใหญ่ลงนาตุ้มครับ คนก็แรงรถก็แรงครับดูที่ท่อครับดูที่ควนเลยครับ จะไหวไหมครับเนี่ย ดูเลยครับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นี่ เป็นรถใหญ่ครับขนาดร้อยสิบแรงม้าครับ จะไหวไหมครับ สุดจัดเลยครับเสี่ยมืดวันนี้ ไถรอบแรกนี่ไถสบายครับ แต่พอวันนี้เจอรอบที่สองครับ จะไหวไหมครับมาดูกันเลย ก็วันนี้ก็มากันสองคันครับ มากับยันมาห้าสิบเอ็ดแรงครับนั่นนะครับ นั่นแหละครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงครับ ก็มาปั่นตามครับก็รอให้เทียมืดไถไปก่อนครับ นี่แหละครับของใหญ่ ของใหญ่ขนาดร้อยสิบแรงม้าครับ ไถนาครับวันนี้ แถวบ้านผมนี่ส่วนใหญ่จะหว่านกันเยอะครับ นี่เสี่ยมืดก็ ดำนาเอาครับ ไม่ได้หว่านครับ นี่แหละครับ กระจังหน้าก็ทำเองครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ ดูที่ควันครับสุดจัดเลย ไหวไม่ไหวก็ดูเลยครับ วันนี้ก็เอาใจแฟนๆรถไถฟอร์ดครับ จัดให้เลยครับตามคำขอครับ เป็นเครื่องสี่สูบครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบนะครับ คันนู้นก็รอปั่นตามเลยครับ เสี่ยมืดก็ไถเกือบไม่ทันครับ ดูที่เสียงครับเสียงท่อนี่ กระหึ่มมากครับ อยู่ไกลขนาดไหนก็รู้ครับว่าเป็นรถไถฟอร์ดครับ เพราะว่าเสียงท่อนี่บ่งบอกเลยครับ ว่าเป็นรถไถฟอร์ดครับ ไถไม่ได้ก็วิ่งบนเลยครับ เพราะว่า กลัวจะหล่มครับ ใช้ใบมีดลูบไปด้วยครับ นี่แหละครับ ใช้ไม่ได้ก็ใช้ใบมีดลูบแบบนี้แล้วครับ เพราะว่ารถเล็กก็จะได้ปั่นง่ายครับ ทำแบบง่ายๆครับ ใช้ใบมีดลูบไปเลย ผานนี่ก็ไม่ต้องเอาลงลึกครับเพราะว่าเป็นนาตมครับ ดูที่ใบมีดด้านหน้าครับใหญ่สุดๆครับ หน้าแรงนี่ จะลองบอกเสี่ยมืดไปดันดินดูครับว่าจะสุดจัดแค่ไหนครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้ผมอยากลองดูอยู่ครับว่าดันดินจะมันไหมครับ ไปไม่ได้ก็ใช้ใบมีดลูบอย่างเดียวครับ คันนี้ก็ ซื้อมาได้ประมาณ เกือบสามเดือนแล้วครับ ราคาก็จบอยู่ที่ ห้าสิบหมื่นครับหรือว่าห้าแสนครับ ก็ซื้อมาก็ ไม่ได้ซ่อมเลยครับ ก็ ตอนซื้อมาใหม่ๆก็ พอด้านหน้าก็จะไม่ทำงานครับ ก็มาเปลี่ยนพวกกรองก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ซื้อมาห้าสิบหมื่นก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ เสี่ยมืด ถือว่าซื้อได้ดีครับผมว่า สำหรับราคานี้นะครับรถใหญ่ๆอย่างนี้ราคานี้ก็คุ้มค่าสุดๆครับ วิธีการคือการขึ้นคันนาก็ถอยหลังขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการขึ้นคันนาครับ สูบน้ำมาน้ำก็เยอะแล้วครับ ก็ปิดไว้ครับ เพราะว่าน้ำจะเยอะแล้วครับ ก็ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ